ลักษณะของดิวิชั่น เป็นพืชที่เรียกทั่วไปว่าไซแคดหรือปรง พบได้ตั้งแต่ยุคเพอร์เมียน และแพร่กระจายมากในยุคจูราสสิก ในปัจจุบันเหลือประมาณ 9 สกุล 100 ชนิด ชอบขึ้นในเขตร้อน พบทั่วไปในป่าเต็งรัง ลักษณะทางกายภาพของพืช ลำต้น มีลำต้นอวบ เตี้ย ต้นสูง 1.50 ถึง 2.50 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางต้น 8 ถึง 14 เซนติเมตร หรือมากกว่า ลำต้นตั้งตรง ปกคลุมด้วยขน คล้ายสักหลาด สีน้ำตาล โคนต้นมักโป่ง เป็นตุ้ม เปลือกแตกเป็นร่องลึกสีดำ ใบ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียว แผ่ออกจำนวนมาก มีสีเขียวถึงสีเทา ซึ่งเกิดเป็นกระจุกที่บริเวณยอดของลำต้น ใบย่อยมีรูปร่างเรียวยาวและแข็ง ก้านใบยาว 11 ถึง 31 เซนติเมตร ขอบมีหนามสั้น แผ่นใบยาว 60 ถึง 120 เซนติเมตร มีใบย่อยด้านละ 70 ถึง 140 ใบ เรียงชิดกันเป็นระเบียบ ใบย่อยคู่ทางด้านล่าง ลดรูปเป็นหนาม เส้นกลางใบนูนขึ้นทั้งด้านบนและด้านใต้ใบ
ลักษณะของพืชทางกายภาพในไฟลัมนี้นะคะ ในส่วนของดอก ดอกเพศผู้จะออกเป็นช่อแน่น ลักษณะเป็นรูปโคมยาว แกมขอบขนาน มีขนาดยาวประมาณ 30 เซนติเมตร กาบดอกเป็นแผ่นแข็ง รูปขอบขนานยาวประมาณ 17 เซนติเมตร ด้านนอกเป็นรูปสามเหลี่ยม มีระยางแหลมที่ปลายตั้งขึ้น ส่วนดอกเพศเมียแผ่เป็นแผ่นคล้ายกาบ ขอบจักลึกคล้ายหนาม มีขนาดยาวประมาณ 10 ถึง 10.5 เซนติเมตร และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 ถึง 2.5 เซนติเมตร มีขนสีน้ำตาลอมเหลือง ขึ้นปกคลุมอยู่หนาแน่น ตอนล่างมีไข่อ่อนติดอยู่หนึ่งคู่ ข้างละหนึ่งใบ ในส่วนของผล มีรูปร่างทรงกลมรี หรือรูปไข่ ผลอ่อนหรือดิบ มีสีเขียวสด เมื่อสุกมีสีส้มหรือสีแดง ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ส่วนเมล็ดมีลักษณะรูปไข่ เปลือกเมล็ดแข็ง สีน้ำตาล ด้านในเป็นเนื้อเมล็ดที่มีขนาดใหญ่ ในส่วนของการสืบพันธุ์ของต้นพืชในไฟลัมนี้นะคะ มีต้นตัวผู้ ต้นตัวเมียแยกออกจากกัน มีอวัยวะสืบพันธุ์เรียกว่าโคน หรือสโตบิลัส อยู่ปลายยอดของลำต้น เมล็ดเปลือยที่ไม่มีรังไข่ห่อหุ้ม เช่นเดียวกับ พืชพวกสน ต้นแกมีโทไฟต์มีขนาดเล็กมาก เหลือไม่เพียงกี่เซลล์ และอาศัยอยู่บนต้นสปอโรไฟต์
ลักษณะของดิวิชั่น พืชกลุ่มนี้ได้แก่แปะก๊วย หรือที่เรียกว่า เมาน์เทนแฮร์ทรี จัดเป็นลิฟวิ่งฟอสซิลอีกชนิดหนึ่ง พบได้ตั้งแต่ยุคเพอร์เมียน ปัจจุบันมีเพียงสปีชีส์เดียวคือ กิงโกไบโลบา ลิน มีชื่อสามัญว่าแปะก๊วย พบเป็นพืชพื้นเมืองในจีนและญี่ปุ่น เจริญแพร่พันธุ์เข้าสู่ยุโรปและอเมริกาในบริเวณอบอุ่นถึงหนาว พืชในกลุ่มนี้เป็นพืชขนาดใหญ่ สูงถึง 100 ฟุต มีกิ่งก้านสาขา เนื้อไม้ไม่มีเวสเซล มัดท่อลำเลียงน้ำ มีเทรคีด ลักษณะทางกายภาพของพืช เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูงประมาณ 30-40 เมตร แตกกิ่งก้านสาขามากมาย ลำต้นมีสีน้ำตาล เมื่ออายุมากขึ้นจะเกิดการเจริญในขั้นที่สอง ใบมีสีเขียวอ่อนและจะเขียวเข้มเมื่อใบแก่ ใบเริ่มแตกออกมาในตอนปลายฤดูใบไม้ผลิ ค่อยๆ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมเหลืองในราวเดือนตุลาคม ต่อมาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองในฤดูใบไม้ร่วงและร่วงหล่นจนหมดในฤดูนี้ ใบของต้นแปะก๊วยมีลักษณะพิเศษไม่เหมือนพืชอื่นๆ คือ มีใบเดี่ยว เป็นมัน เรียบ ไม่มีขน สีเขียวเข้มหรือสีเขียวอมเหลือง ก้านใบยาว ตัวใบแผ่เป็นรูปพัดกว้าง 5-10 เซนติเมตร แต่ใบที่อยู่บนกิ่งยาวมักมีขอบใบตรงกลางเว้าเข้าภายใน ทำให้ใบมีลักษณะแบ่งออกเป็นสองพู
ดอกนะครับ ดอกตัวผู้จะออกเป็นช่อ ส่วนดอกตัวเมียออกเป็นกระจุก บริเวณปลายกิ่งในหนึ่งดอกจะมีไข่สองอัน แปะก๊วย ต้นตัวผู้ออกดอกเป็นช่อสีเหลือง คล้ายหางกระรอก ติดอยู่ตรงปลายของกิ่งสั้น มากถึง6ช่อ ดอกตัวผู้สร้างละอองเกสรในระหว่างเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม ละอองเกสรตัวผู้รูปร่างคล้ายเรือ จะอาศัยแรงลมพัดพาไปสู่ดอกตัวเมีย บนต้นตัวเมีย เป็นดอกเดี่ยวหรือดอกคู่ มีความยาวประมาณ 5 เซนติเมตร ตรงปลายก้านภายในดอกมีไข่อ่อนเจริญอยู่2ใบ เมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ไข่อ่อนจะเจริญต่อไปเป็นเมล็ด ที่ติดอยู่ที่กิ่งหรือแผ่นใบ ไข่อ่อนนี้เป็นผลสีเขียว สร้างเมล็ดที่ไม่มีรังไข่หุ้มเป็นช่อ ช่อละสองผล ผลมีลักษณะกลมรี ยาว 2-3 เซนติเมตร มีสีเหลือง ชั้นนอกหุ้มด้วยเนื้อไม้และมีกลิ่นฉุน ภายในมีเมล็ดรูปกลมรี มีเปลือกแข็งหุ้มเนื้อใน เมล็ดมีสีเหลืองอ่อน ใช้รับประทานได้ ใช้เวลา 130 วัน ถึง 140 วัน หลังจากผสมเกสร ผลจึงจะแก่สุก เมล็ดถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อที่หุ้มไว้ 3 ชั้น ชั้นแรกเป็นเยื่อบางๆ สีส้ม ลูกบ๊วยสุก เยื่อชั้นนอกนุ่มนิ่มนี้รับประทานไม่ได้ ถ้าไปสัมผัสจะเกิดอาการคัน ชั้นกลางเป็นเปลือกมีผิวแข็ง ชั้นในสุดมีเยื่อบางๆ หุ้มเมล็ดไว้อีกที ต้นแปะก๊วยปลูกด้วยเมล็ดจะออกดอกติดผลเมื่อมีอายุ 20-35 ปี ถ้าเป็นกิ่งทาบจะให้ดอกออกผลเมื่ออายุประมาณ 6 ปี การสืบพันธุ์เป็นต้นสปอโรไฟต์ที่แยกเพศ ต้นตัวผู้สร้างไมโครสปอเรนเจียอยู่บนกิ่งสั้นๆ เรียกโครงสร้างนี้ว่าเมลโคลน ต้นตัวเมียสร้างเมเกสปอเรนเจีย ภายในมีออวุลซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นเมล็ด การถ่ายละอองเรณูเกิดเมื่อมีลมพัด พอลเลนเกรนตกลงบนมีเกสปอเรนเจียและไข่ได้รับการผสม เมื่อเจริญเต็มที่ ส่วนของเปลือกหุ้มเมล็ดชั้นนอกสุด จะนุ่มและสลายไป และมีกลิ่นเหม็นหิน เนื่องจากมีจำพวกกรดบิวทาริก